สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวน้องคนนี้เลยนะ skinsista flawless bright vit C booster นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปรับสีผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะ ช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้าแดดได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรอ่อนโยนนะ ใช้แล้วไม่แสบไม่แดงไม่ลอกนะ ช่วยลดรอยแดงรอยดำฝังลึกด้วยไนอาซินาไมด์แล้วก็อัลฟาอาร์บูตินนะ ตัวนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อของเขากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ พอบีบเนื้อออกมานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ค่อนข้างเหลวเลยนะ สีจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ เนื้อค่อนข้างบางเบาเลยนะคะ เกลี่ยง่าย ซึมไวทาเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ แอบมีความหนึบๆอยู่ที่ผิวนิดนึงนะ ก็สำหรับสภาพผิวก่อนใช้ของเรานะคะ ก็จะมีพวกรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็จะมีพวกสิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบขึ้นร่วมด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสภาพผิวก่อนใช้ของเรานะ ตัวนี้นะคะเราได้ทำการลองใช้ด้วยกัน 7 วันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าหลังจากใช้ไปแล้ว 7 วันเนี่ยผิวของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทาเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าฝั่งที่ทาผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งที่ยังไม่ได้ทาผิวดูค่อนข้างแห้งเลยนะ ลงผิวเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าหน้าดูมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แต่แอบมีความหนึบๆอยู่ที่ผิวนิดนึงนะ อันนี้ก็คือผิวที่ใช้น้องคนนี้ไปแล้ว 7 วันนะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้น รอยแดงรอยดำจากสิวแลดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวนี้นะใช้แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าระคายเคืองผิวหรือว่าสิวที่เป็นอยู่เลยนะ ใช้แล้วก็ไม่ได้มีอาการคันยิบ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 บริเวณที่เป็นสิวหรือว่าบริเวณผิวของเราเลยนะคะ สำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยนเลยนะคะ จะสังเกตได้จากสิวนะคะ เราเป็นสิวอยู่นะ ก็คือใช้ได้ไม่ระคายเคืองสิวที่เป็นอยู่เลยนะ แล้วก็ไม่มีอาการคันยิบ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 บริเวณสิวหรือว่าผิวของเราเลยนะคะ สรุปนะคะก็คืออันเนี้ยใช้แล้วเห็นผลในเรื่องของรอยดำรอยแดงได้จริงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้จริงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย